สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาตัดไหมปากกระจับครบ 10 วันนะคะ ชอบอยู่ค่ะ ขนาดยังบวมอยู่ก็ยังชอบอยู่ แล้วก็พี่พนักงานก็พูดดี พูดจาดีค่ะ ก็น่าเปลี่ยนอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังบวมอยู่นะคะ เพราะว่าน้องที่ทำงานก็ทำที่นี่แล้วก็ดูรีวิวไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ปากบนไม่เป็นทรงอะค่ะ แล้วก็ปากล่างห้อยค่ะ ก็เลย อยากทำค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำปากกระจับนะคะ ก็มาทำที่นี่ได้นะคะ คุณหมอก็ใจดีให้คำประเมินทุกอย่างนะคะ แบบว่าวาดทรงอะไรให้ก่อนทำได้อยากได้ทรงไหน แล้วก็พี่พนักงานก็บริการดีพูดจาน่ารักค่ะ เป็นกันเองค่ะ